เข้ารวมเลยเข้ารวมเลยครับจับไปติดแถวเข้ารวมเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เกือบถึงไหม เกือบถึง
ต้องเข้าใจเป็น แนวทางเดียวกันก่อน วันนี้
ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.เมืองครับเดี๋ยว หัวกระสุน
ท่านจะไม่เอาผิดกับความบกพร่องของอตกบ้างเหรอคะเจ้าหน้าที่อ่ะ เป็นเป็นเรื่องจริงเลยค่ะเพราะว่าเหมือนปล่อยปละละเลยข้าวหายทั้งที่มีตัวก็เฝ้าอยู่อ่ะ
เรื่องนี้นะครับก็ ต้องดูที่พยานหลักฐานนะครับแล้วก็การดำเนินการ ก็ต้องมีการตรวจสอบนะครับว่ามันผิดพลาดตรงขั้นตอนไหน ไม่ไม่ใช่ไม่เอาผิดนะครับใครดำเนินการ ผิดพลาดตรงไหนก็ว่าไปตาม กระบวนการนะครับเพราะว่ามีขั้นตอนการดำเนินการอยู่แล้ว